ไม่เอาแล้วเว้ย แค่คิดเนี่ยก็ขนลุกไปหมดแล้วเนี่ย
ปุยฝ้าย ทำไมปุยฝ้ายไม่ยอมแต่งงานกับคอมอ่ะ นี่เราขาดตกบกพร่องตรงไหนวะ ก็ไม่เหม็นนี่ เออของคอมก็ไม่เล็กนะปุยฝ้าย กลับมาก่อน สวัสดีครับ
จะรับอะไรดีครับคุณผู้หญิง
เสวยอะไรดีไหมคะเสวยอะไรดีไหมคะเสวยอะไรดีไหมคะตับเป็ดลูกหลังต้มเกลือน้ำส้ม
อะไรดีครับ
แล้วรับอะไรดีล่ะ
โรยพริกไทย โอชารับประทานเลยค่ะเสวยอะไรดีคะเลือกค่ะ
โอ๊ยทำไมทุกคนต้องมากดดันรีบเอาคำตอบจากปุยฝ้ายตอนนี้ด้วยเนี่ย จะกินอะไรดีล่ะ ไม่รู้จะกินอะไรเนี่ยฮะ เลือกไม่ได้เนี่ย
เอาอะไรดีครับ ผมจะจดแล้วนะครับ รับอะไรดี
ไม่รู้
อ่ะ ของโปรดของแกข้าวผัด
บิว
ที่แกมาหาฉันถึงที่ร้านแบบเนี้ยเพราะว่าแกมีเรื่องด่วนใช่ไหม ทำไมแกถึงไม่อยากแต่งงานกับคอมอะ
ฉันจะบอกแกยังไงดีอะก็ เรื่องอย่างนั้นอะ
เรื่องไหน
แกต้องช่วยฉันพิสูจน์ใจคอมแล้วแหละ
นี่คุณเป็นใครอะแล้วมาอยู่ที่เตียงปุยฝ้ายได้ไง
บิวเป็นเพื่อนปุยฝ้ายอีกสองชั่วโมงเนี่ยปุยฝ้ายถึงจะกลับมา จะทำอะไรก็รีบทำ
คอม คุณผ่านแล้วนะฉันตกลงแต่งงานกับคุณค่ะ โอ้ยที่รักนี่น่ารักที่สุดเลยอะเราแต่งงานกันเมื่อไหร่ดีอะพรุ่งนี้เลยไหม
นี่แหละนะทำไมเจ้าสาวถึงต้องกลัวฝน ผู้หญิงเราจงเป็นเจ้าสาวที่กล้าเผชิญกับความจริง อย่าหลอกตัวเองดีกว่านะ ไม่งั้นเนี่ยอาจจะเลือกคนผิดเหมือนกับยายปุยฝ้าย